ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ อ่านให้ฟัง by She เสียงอ่านหนังสือประจำวันนี้ ชัมบาลา The Sacred Path of the Warrior ชัมบาลาหนทางอันศักดิ์สิทธิ์ของนักรบ เขียนโดยท่านเชอเกียมตรุงปะ แปลโดยพจนาจันทรสันติ บทที่ 4 ความกลัวกับความไม่หวาดหวั่น การยอมรับถึงความกลัวใช่ว่าจะทำให้รู้สึกหดหู่หรือท้อแท้ เพราะด้วยเหตุที่เรามีความกลัวเช่นนี้อยู่ เราจึงยังมีศักยภาพที่จะเข้าถึงความไม่หวาดหวั่นอยู่ด้วยในตัว ความไม่หวาดหวั่นที่แท้จริงนั้นไม่ใช่การลดทอนความกลัวลง แต่เป็นการขึ้นอยู่เหนือความกลัวนั้น ในการที่จะเข้าถึงความไม่หวาดหวั่นได้ จำเป็นที่จะต้องประสบกับความกลัวเสียก่อน แก่นของความขลาดอยู่ตรงที่การไม่ยอมรับการมีอยู่จริงของความกลัว ความกลัวนั้นอาจปรากฏขึ้นในหลายรูปแบบ โดยเหตุผลแล้วเรารู้ว่าเราไม่อาจมีชีวิตอยู่ชั่วกาลนาน เรารู้ว่าเราจะต้องตายสักวันหนึ่ง ดังนั้นเราจึงรู้สึกกลัว เราหวาดหวั่นต่อความตาย ในอีกระดับหนึ่ง เรากลัวว่าเราจะไม่สามารถจัดการกับปัญหาของโลกนี้ได้ ความกลัวชนิดนี้แสดงตนออกมาในความรู้สึกด้อย รู้สึกว่าตนไม่เก่ง เรารู้สึกว่าชีวิตของเรานี้ไร้หวัง และการต้องเผชิญกับโลกทั้งโลกยิ่งเป็นสิ่งไร้หวัง ถัดมาก็มีความกลัวแบบปัจจุบันทันด่วน หรือความตกตะลึงพรึงเพริด ซึ่งอุบัติขึ้นเมื่อมีสถานการณ์ใหม่ๆเกิดขึ้นกับชีวิตอย่างกระทันหัน เมื่อเรารู้สึกว่าเราไม่สามารถจัดการกับมัน เราก็เต้นแรงเต้นกา หรือไม่ก็สั่นสะท้าน บางครั้งความกลัวก็สำแดงออกมาในรูปของความกระวนกระวาย ขีดเขียนอะไรเล่นในแผ่นกระดาษ ประสานมือไขว้นิ้วเล่น หรือนั่งอยู่ไม่เป็นสุขบนเก้าอี้ เรารู้สึกว่าเราต้องเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลา เหมือนดังเครื่องรถยนต์ ลูกสูบเครื่องที่ขึ้นลง ขึ้นลง ตราบใดที่ลูกสูบเคลื่อนที่เราก็รู้สึกมั่นคงปลอดภัย มิฉะนั้นเราก็คงกลัวลนลาน และอาจหัวใจวายตายไปตรงนั้น มีกลวิธีอยู่มากมายที่เราใช้เพื่อดึงใจออกจากความกลัว บางคนก็ใช้ยาระงับประสาท บางคนก็ทำโยคะ บางคนก็ดูโทรทัศน์ หรืออ่านนิตยสาร หรือไปดื่มเบียร์ที่ร้านเหล้า จากทัศนะของคนขลาด ความเบื่อหน่ายเป็นสิ่งที่ต้องหลีกเลี่ยง เพราะเมื่อเรารู้สึกเบื่อ เราจะเริ่มรู้สึกวิตกกังวล เราเริ่มขยับเข้าใกล้ความกลัวเข้าไปทุกที สิ่งบันเทิงเริงใจต่างๆ ล้วนได้รับการต้อนรับ และความคิดใดๆเกี่ยวกับความตาย ล้วนเป็นสิ่งพึงหลีกเลี่ยง ดังนั้นคนขลาดจึงพยายามใช้ชีวิตอยู่ ดังประหนึ่งว่าความตายนั้นเป็นสิ่งไม่มีอยู่ มีบางยุคสมัยในประวัติศาสตร์ ซึ่งมีคนอยู่ไม่น้อย ผู้แสวงหายาอายุวัฒนะ ถ้าสิ่งดังกล่าวมีอยู่จริงแล้วไซร้ ผู้คนเหล่านั้นจะค้นพบว่ามันออกจะน่าหวาดหวั่นทีเดียว ถ้าหากเขาต้องมีชีวิตอยู่ในโลกนี้ถึงพันปี โดยไม่รู้จักตาย เนิ่นนานก่อนที่เขาจะมีอายุครบพันปี เขาอาจจะพากันฆ่าตัวตายไปเสียก่อน และถึงแม้ว่าคุณอาจมีชีวิตอยู่ชั่วนิรันดร์ คุณก็ไม่อาจหลีกเลี่ยงสัจจะแห่งมรณะและความทุกข์ของผู้คนที่แวดล้อมคุณอยู่ ความกลัวเป็นสิ่งที่จะต้องยอมรับ เราจำเป็นต้องประจักษ์ถึงความกลัวของเรา และเชื่อมโยงตัวเองเข้ากับมัน เราจะต้องสำรวจดูตัวเองว่าเราเคลื่อนไหวอย่างไร พูดคุยอย่างไร ประพฤติปฏิบัติเช่นไร กัดเล็บอย่างไร และบางครั้งก็เอามือล้วงกระเป๋าโดยไม่จำเป็น เมื่อนั้นเราจะค้นพบว่าความกลัวสำแดงตนออกอย่างไรในรูปของความกระวนกระวาย เราจะต้องเผชิญกับความจริงที่ว่า ความกลัวนั้นห้อมล้อมชีวิตของเราอยู่ตลอดเวลา และในทุกสิ่งที่เรากระทำ อีกนัยหนึ่ง การยอมรับถึงความกลัวใช่ว่าจะทำให้รู้สึกหดหู่หรือท้อแท้ เพราะด้วยเหตุที่เรามีความกลัวเช่นนี้อยู่ เราจึงยังมีศักยภาพที่จะเข้าถึงความไม่หวาดหวั่นอยู่ด้วยในตัว ความไม่หวาดหวั่นที่แท้จริงนั้นมิใช่การลดทอนความกลัวลง แต่เป็นการขึ้นอยู่เหนือความกลัวนั้น ทว่าโชคร้ายที่ในภาษาอังกฤษนั้น เราไม่มีคำเฉพาะซึ่งหมายถึงสิ่งนี้ คำว่า fearlessness นับว่ามีความหมายใกล้เคียงที่สุด แต่โดยคำว่า fearless เราไม่ได้หมายถึงว่ากลัวน้อย less fear หากหมายถึงอยู่เหนือความกลัว beyond fear การขึ้นอยู่เหนือความกลัวเริ่มขึ้นเมื่อเราพิจารณาดูความกลัวของเรา เฝ้าดูความวิตกกังวล ความทุรนทุรายและความกระวนกระวายของตน ถ้าเราจ้องมองเข้าไปในความกลัว ถ้าเรามองทะลุลงไปใต้พื้นผิวของมัน สิ่งแรกที่เราพบก็คือความเศร้า ซึ่งซ่อนเร้นอยู่ใต้ความทุรนทุรายนั้น ความทุรนทุรายนั้นเป็นอาการผิดปกติ มันดำเนินไปและสั่นไหวอยู่ตลอดเวลา เมื่อเราทำตัวให้เนิบช้าลง เมื่อเราผ่อนคลายจากความกลัว เราจะพบความเศร้าซึ่งสงบและอ่อนโยนยิ่ง ความเศร้านี้สะเทือนใจคุณ และร่างกายก็ขับน้ำตาออกมา ก่อนที่คุณจะร้องไห้ มีความรู้สึกวูบอยู่ในทรวงอก ครั้นแล้วคุณก็หลั่งน้ำตาออกมา คุณแทบจะหลั่งมันออกมามากมายดังสายฝนหรือธารน้ำตกทีเดียว คุณรู้สึกเศร้าและเหงาหงอยยิ่ง ขณะเดียวกันก็รู้สึกโรแมนติกด้วย นั่นคือเงื่อนปมแรกของความไม่หวาดหวั่น และเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นนักรบที่แท้ คุณอาจคิดเอาเองว่าเมื่อคุณเข้าถึงความไม่หวาดหวั่น คุณคงจะได้ยินเสียงซิมโฟนีหมายเลข 5 ของบีโธเฟน หรือได้เห็นระเบิดก้องในท้องฟ้า แต่อัศจรรย์เหล่านั้นจะไม่มีอุบัติขึ้น ตามแนวทางของชัมบาลา การค้นพบถึงความไม่หวาดหวั่นย่อมอุบัติขึ้นจากการกระทำการร่วมกับความอ่อนโยนในหัวใจของมนุษย์ กำเนิดของนักรบนั้น คล้ายดั่งเขากวางเรนเดียร์ที่เพิ่งงอก หะแรกเขาของมันที่นุ่มนิ่มดั่งยาง มีขนอ่อนขึ้นอยู่บนนั้นด้วย นั่นยังไม่ใช่เขา แต่เป็นเพียงปุ่มปมที่มีเลือดหล่อเลี้ยงอยู่ในนั้น ครั้นพอกวางเรนเดียร์มีอายุมากขึ้น เขาก็แข็งแกร่งขึ้นตามวัย แตกกิ่งออก4กิ่งบ้าง 10 กิ่งบ้าง จนถึง 20 ก็มี ความไม่หวาดหวั่นนั้นเริ่มแรกก็คล้ายดังเขาอ่อนนุ่มๆเหล่านั้น มันดูคล้ายเขาก็จริง แต่คุณไม่สามารถใช้มันเป็นอาวุธต่อสู้ได้ เมื่อกวางเริ่มงอกเขาอ่อน มันก็ไม่รู้ว่าจะใช้เขานั้นทำอะไร คุณคงต้องรู้สึกเคอะเขินมากทีเดียว ที่ต้องมีปุ่มปมนุ่มๆงอกอยู่บนหัว แต่ในไม่ช้ากวางจะเริ่มตระหนักได้ว่ามันจะต้องมีเขา และเขานั้นเป็นธรรมชาติส่วนหนึ่งของการเป็นกวาง ในทำนองเดียวกันเมื่อมนุษย์เริ่มให้กำเนิดแก่ดวงใจอันอ่อนโยนของนักรบเป็นคราแรก เขาไม่ว่าชายหรือหญิง ย่อมรู้สึกเคอะเขินอย่างบอกไม่ถูก เต็มไปด้วยความไม่แน่ใจว่าจะสัมพันธ์กับความไม่หวาดหวั่นชนิดนี้อย่างไร แต่แล้วเมื่อคุณได้สัมผัสรับรู้ถึงความเศร้าชนิดนี้มากขึ้นเป็นลำดับ คุณจะประจักษ์แจ้งแก่ใจว่ามนุษย์นั้นควรจะต้องมีความอ่อนโยนและเปิดกว้าง ดังนั้นจึงไม่จำเป็นที่คุณจะต้องรู้สึกอายหรือเคอะเขินต่อความเป็นคนอ่อนโยนเลย แท้ที่จริงความอ่อนโยนของคุณเริ่มจะกลายเป็นความกรุณาไปเสียแล้ว คุณเริ่มอยากที่จะเข้าหาผู้อื่นและสื่อสารกับเขา เมื่อความอ่อนโยนเริ่มพัฒนาไปตามแนวทางนั้น เมื่อนั้นแหละที่คุณอาจแลเห็นคุณค่าของโลกรอบๆตัวอย่างแท้จริง สัมผัสและการรับรู้กลายเป็นสิ่งที่น่าสนใจยิ่ง คุณได้กลายเป็นความอ่อนโยนและความเปิดกว้างไปเสียแล้ว จนคุณต้องเปิดออกสู้สิ่งต่างๆรอบๆตัวไปโดยปริยาย เมื่อคุณเห็นสีแดงหรือเขียว เหลืองหรือดำ คุณก็ตอบสนองออกไปจากก้นบึ้งของหัวใจ เมื่อคุณเห็นใครบางคนร้องไห้หรือหัวเราะ หรือหวาดกลัว คุณก็ตอบสนองไปอย่างเหมาะสม จากจุดนี้เอง ความไม่หวาดหวั่นในระดับรากฐานก็ได้คลี่คลายไปสู่ความเป็นนักรบ เมื่อคุณเริ่มรู้สึกที่จะเป็นคนอ่อนโยนและสุภาพอย่างปล่อยวางตามสบาย เขากวางเรนเดียร์ของคุณก็จะไม่ใช่เขาอ่อนที่มีขนอยู่อีกต่อไป หากมันได้กลายเป็นเขาที่แท้จริง สภาพการต่างๆกลับกลายเป็นของจริงและจริงยิ่ง อีกแง่มุมหนึ่งก็กลับเป็นสิ่งธรรมดาสามัญยิ่งเช่นกัน ความกลัวคลี่คลายมาเป็นความไม่หวาดหวั่นโดยธรรมชาติ เป็นไปอย่างง่ายๆและตรงไปตรงมายิ่ง อุดมคติของความเป็นนักรบก็คือ นักรบจะต้องมีใจเศร้าและอ่อนโยน และด้วยเหตุนั้นเอง นักรบจึงองอาจกล้าหาญยิ่ง หากปราศจากใจเศร้าเช่นนั้นแล้ว ความกล้าหาญก็จะกลับกลายเป็นสิ่งเปราะบาง เหมือนดังถ้วยกระเบื้อง ถ้าคุณทำตกมันก็จะแตกกระจายหรือบิ่นร้าว แต่ความกล้าของนักรบนั้นเปรียบประดุจดังถ้วยเขิน ซึ่งมีไม้เป็นแกนเคลือบด้วยยางรัก ถ้าทำถ้วยเขินตกมันก็จะกระดอนแทนที่จะแตก มันมีทั้งความอ่อนนุ่มยืดหยุ่นและแข็งแกร่งในขณะเดียวกัน กลับมาติดตามรับฟังชัมบาลาหนทางอันศักดิ์สิทธิ์ของนักรบ ของท่านเชอเกียมตรุงปะ จากอ่านให้ฟัง by She ได้ใหม่ในสัปดาห์หน้า สำหรับวันนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังและสวัสดีค่ะ